วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ เส้นสุขุมวิท ยี่สิบสี่ น้ำท่วมเยอะมากนะครับ มอเตอร์ไซค์หลายคันดับไปแล้วนะครับ นี่พี่ข้างๆเข็น เข็นไป น่าจะดับนะครับ น้ำน่าจะเข้าท่อ แล้วก็ท่วม ถึงครึ่งล้อเลยนะครับ รถเตี้ยก็อย่างเช่นพวกแท็กซี่ โตโยต้าอะไรพวกนี้ครับ ก็ท่วมถึงใต้ท้องรถเลย ก็ ที่อื่นก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นทุกที่เลย ก็ ขับขี่ระมัดระวังกันด้วยนะครับ หน้าฝน พี่มอไซค์ก็บางคันก็ขับเร็วเหลือเกิน โดนคลื่นจาก น้ำด้านล่างซัดก็มีเซไปหลายคัน ก็ยังไงก็อย่ารีบกันนะครับ เท่านี้ครับผม